สวัสดีครับวันนี้พวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดมาในธีมปิ้งย่าง
นี่จะเป็นคอนเซปต์ของสิงห์เรคคอร์ดนะครับผมธีมปิ้งย่างนะครับ
กินแล้วกินแล้วค่ะ
เฮ้ยสิงห์เรคคอร์ดครับสิงห์เรคคอร์ดครับ
ค่ะ
อันนี้สิงห์เรคคอร์ดครับ
โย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 
เขาต้องได้ทุกแนว
อ๋อต้องได้ทุกแนวนะฮะ
โอ้โห วันนี้มาตรีปิ้งย่าง
ปิ้งย่างครับผมพี่สิงห์ฮะ
แนะนำหน่อยค่ะน้องปาย
ไม่ว่าจะเป็นบาร์บีคิวนะฮะ
เอาให้ปายเป็นคน
แนะนำดีกว่า
นี่คือบาร์บีคิวนะครับของสิงห์เรคคอร์ดเรานะครับบาร์บีคิวนี่มีเขาเรียกว่ามายองเนส
โซยาซอส
นี่ครับมีสาวๆสวยๆหล่อๆเยอะมากเลยของสิงห์เรคคอร์ดเราสิงห์เรคคอร์ดจงเจริญ
เดี๋ยว
คุณมาให้คุณปายก็พูดบ้างเลยเหรอ
คุณเอาไมค์เข้ามาทำไม
ถือไม้สองอันนะ
นอกจากจะพูดไปหมดแล้วยังเอาไม้ไปทั้งสองอัน ไอ้นี่มาทำไมครับ
คือ โจ๊กเล็ก
โจครับสิงห์เล็กพี่ไปนู่นก่อนครับ
สิงห์มิวสิกเนี่ย
คือเป็นปองดองเป็นดองกัน
เดี๋ยวไปก่อนนะ
ให้สิงห์เรคคอร์ดเขา spoil รสชาติอาหารหน่อย
อร่อยอร่อย ชิมได้
คุณอยู่อะไรก่อน